อ่ะอ่ะอ่ะ เออ เอากินกิน อากาศคือร้อนแต่เนาะร้อนแต่เช้าแล้วเอ้า มาเด้อเด้อเด้อ มาเด้อ หยุดอย่าออกมา หยุดหยุดเลยหยุดเลย หยุดเลย ฮ้องดีแท้ มามา อืมจะดูจะดูจะดูแม่เบิ่งดู อืมอ่ะ ไป ดูอิหยังขึ้นตาเลยมั้งเด้อ อืมแม่แม่เบิ่งก่อน ดูก่อนนะอ่ะ มัดบ่ อย่าลงมาอย่าลงมาอย่าลงมา อย่าลงมา ว้าวว้าวไปไปอยู่น้ำหมู่ปะ อย่าจิกน้องอย่าจิกน้อง อย่าจิกน้องนะเอาน้องอยู่ด้วย เอ้าตกระบาดอ้าวเก็บบ่บาดนี่เก็บบ่ เอาไปไป หนูไม่มีเพื่อนเลย หนามันจะตก <laughs> อย่าออกมาอย่าออกมา อย่าออกมา นั่นนั่นนั่น อย่าออกมานะ บ่ออกบ่ออก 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 หนูง่วงแล้วค่ะหนูง่วงแล้ว อืมอยู่คนเดียวอยู่ล่ะ ปะปะลงมาบัดนี้ พุ่นพุ่นอย่าจิกน้องอย่าจิกน้อง ปะปะปะ เอาลงละหยุดหยุด อย่าลงมาอย่าลงมา <laughs> มันสิตก มันจะตกนะจ๊ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้ เอาตัวน้อยๆมาฝากนะคะมาดู มากำลังดื้อเลยมึงมึงมึง สวัสดีทุกทุกท่านนะจ๊ะนะ โอ้คือห่อนแต่บัดนี้ มามา เอาเอาเดี๋ยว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  เอาเอาลงมาแล้ว เอาลงมา ลงมาลงมา ลงมาเร็ว สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าพี่น้องไก่ลูกน้องลูกไส้ดอกแม่เจี๊ยบเลี้ยงไก่ให้ลูกไส้ เขาเพิ่งเบาะนะ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย เก้าตัว ออกก็บ่พร้อมกันพี่น้องเอ้ย หนูต้องโตนะคะหนูต้องโตนะคะ หนูอยู่คนเดียวเอาเนี่ยกินเนี่ย อากาศร้อนขนาดนี้พี่น้อง อากาศร้อนมากโทรศัพท์ก็ร้อนไว เอาขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปไปดูเพื่อนๆข้างบน มันจะตัวซนๆนะ เอาอยู่นี่ละอยู่นี่ละ กินกินให้อาหารแล้ว โอ้บรรยากาศร้อนร้อนจ้ะพี่น้องร้อนหลาย นั่งเฝ้าไก่ก็เหงื่อออกเลย ออกไปสวนก็บ่ได้จ้ะ ร้อนหลาย เข้าขนาดเลย บรรยากาศร้อนมาก สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านเลยนะ สวัสดีจ้าป้าจ๋าพาลุงพาบอก โอ้ตาก็ยังบ่เห็นหงพี่น้องเครื่องมือ เหงื่อออกใส่ตา <laughs> เปิดตัวเลยนะ เปิดหน้าต่างนิดนึง เปิดหน้าต่างนิดนึงก่อนมันเดี๋ยวบ่เห็นเลยจ้ะ ขอบคุณมากๆจ้าแม่เจี๊ยบบ่เคยไล่ลองไล่เบิ่งซื่อจ้ะพี่น้อง ลองไล่เบิ่งซื่อจ้ะ ว่าจะออกไปสวนออกไปก็บ่ได้ร้อน อากาศร้อนไวจ้ะช่วงนี้ ร้อนหลายร้อนหลาย ขอบคุณมากๆจ้า แม่เจี๊ยบลองไล่เบิ่งซื่อดอกจ้าพี่น้องเอาประมาณจักยี่สิบนาทีเนาะ <laughs> บ่เคยบ่เคยไล่แล้วก็ส่วนมากก็จะลงแต่คลิปแต่ว่าช่วงนี้บ่บ่ทันบ่ทันได้อั่น บ่ได้ปลูกผักก็เลยแบบเบาๆลงก่อนจ้ะ ช่วงนี้พยายามไปเบิ่งแต่คลิปเพื่อนพี่น้องเพราะว่า แม่เจี๊ยบบ่ค่อยมีเวลาเนาะ หลานไปโรงเรียนคือเขาปิดเทอมมาก็ยุ่งยากนำหลานแล้วก็เข้าสวน ไปหาเบิ่งคลิปหมู่พี่น้องเพิ่นแบบ ออนซอนออนซอนสวนเพิ่นเฮ็ดได้ดีคักจั่งซี้นะ แต่ว่าช่วงนี้บ้านแม่เจี๊ยบมันแล้งคักน้ำก็ขาดแคลนปลูกผักหยังบ่ได้เลย <laughs> ขอบคุณมากๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมนำ ขอบคุณหลายๆ บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยจ้ะช่วงนี้แต่ว่าแม่เจี๊ยบยังลงแต่คลิปสั้นพี่น้องพี่น้องถ้าสมมุติว่าเราคลิปยาวเราบ่ได้ลงเราลงคลิปสั้นเหรียญเราก็ขึ้นอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่า แม่เจี๊ยบได้ ได้ ได้เงินเดือนเดือนหนึ่งแล้วเดือนที่สองนี่บ่ทันได้ได้แต่ว่าจ่อเข้ามาแล้วล่ะ เพราะว่าเราถ้าเราขยันลงคลิปหรือว่า ก็ได้เหรียญก็ขึ้นไว ถ้าช่วงใดแม่เจี๊ยบบ่ได้ลงคลิปยาวก็ ลงคลิปสั้น แต่ว่าบ่ค่อยมีคอนเทนต์แต่ช่วงนี้ อากาศร้อนไปไสก็ยาก ก็สิมีเวลาแหน่ช่วงที่หลานไปไปโรงเรียนแล้วแต่ว่าคนน้อยยังบ่ไปแต่ว่าปีนี้คิดว่าน่าจะมีเวลาลงคลิปแหน่ หาเฮ็ดคลิปแหน่ให้พี่น้องเราเบิ่ง ปกติก็บ่ค่อยได้ไปไสเนาะ แต่ว่าเราเป็นช่องน้อยๆพี่น้องแต่ว่าเราค่อยค่อยเฮ็ดเอาเพราะว่าเราบ่ได้ช่องใหญ่แม้นเราไลฟ์สดไปค่ะบางที ถ้าคนบ่ค่อยเบิ่งหรือพี่น้องเราบ่ค่อยมาเบิ่งกันก็ ก็ตามหาเหรียญยากอยู่เดะ ถ้าคนติดตามหลายเราเฮ็ดคลิปเพิ่นสนใจเราเขาอยู่ช่องคือช่องดังๆนี่เราก็สิได้ ก็สิขึ้นไว อย่างเช่น ช่องของพี่ชายแม่เจี๊ยบ คนติดตามเลาสองแสนกว่า แต่ก่อนเราเราก็ลงคลิปดีซุมื้อเลาบ่ค่อยได้ลงจ้ะเพราะว่าซุมื้อเลาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปนำ แต่ได้คำแนะนำจากเลาล่ะแม่มันเป็นความขี้เกียจของแม่เจี๊ยบเองบ่ค่อยลงคลิป ปกติสร้างคอนเทนต์ได้ได้ทุกอย่าง บางทีไปนั่นไปนี่ก็แม่เจี๊ยบก็คือจั่งงานบุญแม่เจี๊ยบจั่งซี้แม่เจี๊ยบก็บ่ได้ถ่ายจักยากหยังพี่น้องพาหลานไปเล่นนั่นไปเล่นนี่แล้วก็ลืม เหลืออีกสี่นาทีจ้ะพี่น้องเอาแค่ห้า <laughs> เอาแค่ยี่สิบเพราะว่าไลฟ์ครั้งที่สอง ตอนนั้นแม่เจี๊ยบไลฟ์งานบุญอยู่วัดเนาะ แม่เจี๊ยบก็เฮ็ดบ่เป็นเดะก็กดไปมั่วๆบัดนี้แบตก็เบิดพี่น้อง แล้วก็ Wi-Fi บ่พออยู่วัดคนหลายเนาะ ว่าสิถ่ายคลิปทำบุญอิหยังให้พี่น้องเราเบิ่งก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าคายากแม่เจี๊ยบเฮ็ดโรงทาน แล้วก็ หลายแนวพี่น้องนำเรือนนำซาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแหน่ช่วยแม่เรา แม่เพ็ญนั่นขยันขยันอีหลี ป้าจ๋าพาสุข ได้รับเงินเดือนไปน้อจ้ะพี่น้อง ได้รับไปน้อ ได้รับเงินเดือนไป ผ่านกฎไปน้อ แม่เจี๊ยบเฮ็ดคลิปอยู่ประมาณ สี่เดือนแม่เจี๊ยบผ่านกฎเพราะว่ามีแรงผลักดันจากของอ้าย เอฟ ซี อ้ายหลาย บ่โดนพี่น้องตะกี้ยอดวิวนี่เกือบหมื่น เพราะว่าอ้ายเลาถ่ายหลักตั้งไว้เนาะ หลักตั้งไว้ คนติดตามขึ้นไวแม่เจี๊ยบอยู่สี่เดือนแล้วผ่านกฎ แต่ว่ามีอ้าย support คือเฮ็ดทุกอย่างให้ นี่คือสิ่งที่สำบาย กลายเป็นคนขี้เกียจทั้งเจ้าของเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ ตอนบ่ทันผ่านกฎยอดวิวเกือบหมื่นเกือบหมื่นตลอด บัดพอผ่านกฎมาแล้วก็ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ปกติก็สิถ่ายเบิดซุอย่างซุแนวเนาะแม้แต่เฮ็ดกับข้าวกินข้าว ถ่ายในครอบครัว กว่าจะได้เหรียญหนึ่งก็ อั่น ก็จะได้พี่น้องเอ้ยหลายคลิปอยู่เด้อ ถ้าคลิปใดบ่ปัง ถ้าบ่ปังนี่ก็ยอดก็ก็เหรียญก็ขึ้นยากคือกัน แม่เจี๊ยบได้เงินเดือนเดือนแรก ได้ ได้สามพันสี่ สามพันสี่นี่ถือว่าได้หลายเด้จ้ะนี่ เดือนแรกของเราที่เราได้ เฮ็ดถ่ายคลิปอยู่สาม เดือนที่สี่ เดือนที่สี่ ตอนนั้นสะสมเหรียญโอ้ดีใจขนาดเลย คิดว่ามันง่ายๆเดะมันบ่ง่ายเดะจ้ะพี่น้อง มันบ่ง่ายเดะเด้อ การเราเฮ็ดคลิป ถ้าคนดังคนหยังเพิ่นก็ไลฟ์แป๊บเดียว เงินเพิ่นยอดเงินก็หลาย ขึ้นไวเหรียญได้สะสมไว คือธรรมดาเราก็ค่อยเฮ็ดคลิปไป ไปเรื่อยๆ ยังใส่กุญแจมือบ่เป็นตรงใดน้อใส่กุญแจเนาะ แนะนำแหน่เด้อผู้ใดเฮ็ดเป็นแม่เจี๊ยบบ่เคยเฮ็ดเลยเดะ โทรศัพท์ก็ ใส่กุญแจพี่น้องเราหม้องใดน้อเนาะ อันนี้บ่แม่น อันนี้ตรงใดนี่ เพิ่นใส่กุญแจตรงใดน้อจ้ะ แม่เจี๊ยบคือเฮ็ดบ่เป็น ตัวบวกนี่แม่นหยังน้อ บ่เคยไลฟ์เนาะ โอ๊ย ขอบคุณมากๆเด้อจ้าป้าพา ป้าจ๋าพาสุข อยู่เป็นหมู่ เดี๋ยวอีกสองนาทีจ้ะ อีกนาทีหนึ่ง แม่เจี๊ยบก็สิลงแล้วลองไลฟ์เบิ่งซื่อ มาเว้าประสบการณ์พี่น้องเราฟังแหน่จักหน่อยแวะมาทักทายกัน เหงื่อออกแล้วจ้ะร้อนหลาย อยู่ในครัว หลานบ่อยู่จ้ะเพิ่นไปตลาดนำอั่นตากับยายยังพันมา ตลาดหนองหานยามมื้อเช้าเนาะแม่เพ็ญเราจะไปเกือบซุมื้อ ถ้าหลานอยู่ก็วุ่นวายพี่น้องบ่ได้บ่ได้ไล่ดอกเพราะว่าเขากวน มีแต่คนใบ้อยู่นี่เพิ่นบ่ค่อยปาก เพิ่นเว้าบ่ได้ โอ้หนูง่วงนอนแล้ว <laughs> หลับหลับคือเด็กน้อยโอ้ไก่น้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ แม่ลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวแม่จะลงแล้วแม่เฮ็ดบ่เป็นใส่กุญแจให้หมู่ก็บ่เป็น ร้อนคือกันจ้าช่วงนี้แล้งคักบ้านแม่เจี๊ยบแห้งแล้งคักคือกันจ้ะ แล้งจนว่าบ่ปลูกช่วงนี้บ่ได้ปลูกผักเลยจ้ะนี่ คือว่างหลายแปลงหลายปลูกแต่โหระพา กับอั่นผักอีตู่จ้ะช่วงนี้ บำรุงเอาพริก น้ำบ่พอ น้ำขาด ใกล้จะสงกรานต์แล้วเนาะพี่จ้าพี่น้อง โอ้ก็สิได้เล่นน้ำอีกเนาะ ปีใดก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกจ้า ช่วงนี้ ถ้าพาเลี้ยงหลานมาบ่ได้ไปไสจักเทื่อ แม่นจ้ะมีผักกินบ่ได้ซื้อ <laughs> ปกติบ้านแม่เจี๊ยบก็บ่ค่อยได้ซื้อบ่ได้ซื้อผักบ่ได้ซื้อหยังค่ะแต่ซื้อก็พวก พวกหมูพวกหยังนี่พี่น้องพวก พวกอั่น ผักเป็นเนื้อเนาะพวกพริกพวกบักเขือนี่บ่ได้ซื้อดอกจ้ะ สบายแน่ตรงนี้ ขอบคุณเด้อจ้าป้าพระสุขที่เข้ามาชมเดี๋ยวแม่เจี๊ยบขอลงไลฟ์ก่อนนะเออเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นเด้บัดนี้แม่เจี๊ยบ <laughs> มื้อมื้อไลฟ์อยู่วัดก็ดับเองจ้ะ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ด YouTube มันบ่แม่นเรื่องง่ายแต่มันก็บ่ได้ยากสำหรับเราถ้าเราตั้งใจเนาะอันนี้แม่เจี๊ยบบ่ค่อยได้ <laughs> นั่นปานใดเดะ จ้าสวัสดีจ้า จบคลิปกันเนาะพ้อกันใหม่เด้อ